สวัสดีครับผมกบนายครับ มื้อนี้ครับผมมีตัวเลขจากยายหอมครับมาบอกกับทุกคน ยายหอมเราถูกเลขสามตัวมาสองครั้งแล้วนะครับ คือความฝันของเราเนาะไผยังจำได้ครับ เพิ่นซื้อยายหอมแล้วฝันว่าโทรศัพท์หายเลขท้ายคือสองห้าหกงวดสองงวดที่แล้วที่ว่าออกหกห้าสอง และงวดถัดมา เพิ่นก็ถือเลขอีก งวดนี้ คือเพิ่นถือเลข ศูนย์เก้าเจ็ดครับสามตัวโต๊ด งวดนี้เพิ่นบอกผมเลยครับว่าเพิ่น ขอซื้อตัวละ ห้าพัน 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 ปกติซื้อตัวละห้าร้อยแต่งวดนี้คือหมั่นใจแห้งขอซื้อตัวละ ห้าพัน ครับ หลังจากที่ว่าถูกศูนย์เก้าเจ็ดแล้ว หมายถึงว่าที่ว่าผมบอกนี่คือหมายถึงว่าเพิ่นฝัน ปกติยายหอมคืออย่างมากก็ซื้อตัวละห้าร้อยครับแต่ในความฝันคือ ใจใหญ่แห้ง จากใหญ่มาจากไสบ่ฮู้เขาบอกว่าให้ข่อยซื้อข่อยก็ซื้อเลย ห้าพัน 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 ซื้อสามตัวครับ ซื้อเลขสามตัวตัวละ ห้าพัน อันนี้คือในความฝันของยายหอมเลยหลังจากที่ว่าถูกเลขศูนย์เก้าเจ็ดแล้ว เพิ่นว่าฝันต่อครับฝันหลังจากที่เลขออกได้แค่วันเดียวเพิ่นว่าฝัน ฝันว่า มีคนครับ เขียนเลขให้แล้วก็ให้ยายหอมซื้อ เพิ่นมาบอกยายหอมว่าให้ยายหอมซื้อตัวละร้อย ยายหอมว่า มึงคือดูถูกกูแท้ว่าให้กูซื้อซื้อตัวละร้อย กูก็ถือเลขมาหลายเทื่อแล้วนะ คือดูถูกกูแท้ให้กูซื้อซื้อน้อยแท้เพิ่นว่า ให้เราซื้อตัวละร้อยเราไปด่าเขาครับ ด่าเขาว่าคือดูถูกเพิ่นนะคือให้ซื้อตัวละร้อย คือบ่ให้กูซื้อตัวละเป็นพันเป็นหมื่น ให้กูซื้อน้อยแท้ถือมานี่มันสิคุ้มบ่เพิ่นว่า ยายหอมครับ ในความฝันเพิ่นก็ด่าเขา เพิ่นก็บ่ได้ด่าเขาแห้งดอกเขาก็บ่ได้ว่าเพิ่นสินะเขาก็เขียนเลขให้เพิ่นเนาะเขียนเลขสามตัวให้ยายหอมซื้อแล้วก็เขียนบอกว่า เจ้าซื้อเด้อยายร้อยร้อยร้อย แล้วยายหอมก็เบิ่งตัวเลขเนาะเบิ่งตัวเลข ตอนแรกยายหอมเราบ่ได้ด่าเขาได เพราะว่าเรายังไม่เห็นตัวเลขบัดพอเราเห็นตัวเลขแล้วครับเราด่าเขาเลยกูบ่ซื้อเด้อตัวละร้อยกูซื้อตัวละ ห้าพัน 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 เพราะว่ามันเป็นตัวเลขเดียวกันกับที่ว่ายายหอมซื้อทุกงวดเลยครับ ซื้อทุกงวดแต่ยังไม่ออก เลขยายหอมออกแล้วนะครับสองตัว สองห้าหกออกหกห้าสอง ศูนย์เก้าเจ็ดออกเก้าศูนย์เจ็ด งวดนี้ครับ เหลืออีกที่ยังไม่ออก และก็เป็นเลขตัวเดียวกันเลย คนเขามาเขียนให้ยายหอมและก็ยายหอม ที่จะซื้อพร้อมของงวดนี้ มาฝันก่อนพอดี ยายหอมเขียดแห้งให้กูซื้อตัวละร้อยกูสิซื้อตัวละห้าพันมันนะ โอ้เขาถือถือมาเนี่ย นับเงินได้แล้ว ห้าพัน ว่าซั่น สิตรงสิโตดกระสร้างขอซื้อ ห้าพัน ไว้ก่อนเราบอกในความฝันยายหอมเราเว้าเรามักบอกสิครับ เราก็เว้านำเว้ากับหัวนำเราเป็นคนสไตล์ประมาณนี้ครับผมก็บอกว่าก็แล้วแต่ยายเด้อยายที่ซื้อตัวละจักบาทก็แล้วแต่ยายเด้อมันเป็นความฝันยายแต่ยาย เอาตัวเลขบอกผมกับพ่อครับเดี๋ยวผมจะมาบอก เลขนี้คือบอกไปหลายงวดแล้วมันยังไม่ออกงวดนี้ยายสิบอกเพิ่มเด้อที่ว่าเขาเขียนให้ยายในฝันผมถามต่อได้ คนที่ว่าเขียนให้ยายเนี่ยคือเขาเป็นคนหรือเป็นผี ยายกับบ่หูหัวมันดอกว่าซั่นแต่ยายสั่งมันแห้งมันให้ยายซื้อตัวละร้อย โอ้มาดูถูกกันแท้ว่าซั่นกันมีเงินอยู่ได้ว่าซั่นแต่คือให้กันซื้อตัวละร้อย เออให้ซื้อตัวละหลายกว่านั้นสิบ่ว่าดอกไม่ให้กันซื้อตัวละร้อยว่าซั่นเงินกูเต็มกระเป๋าอยู่ให้กูซื้อตัวละร้อย ยายหอมครับ อันนี้คือกรรมยายหอมบอกนะครับ เราบอกทำนองเดียวกันกับโทรศัพท์หายนะครับ เลขที่ คนน่ะคือเขาเขียนให้ยายหอมซื้อครับ สามหางที่ว่ายายหอมเพิ่นบอกว่าให้ซื้อตัวละห้าพัน ห้าพัน ห้าพันน่ะคือเพิ่นบอกทับเขานะ ตัวเลขนะครับเด้อ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ และก็ สอง เก้า เจ็ด นี่คือตัวเลขที่เขาเขียนให้ยายหอมครับในความฝัน และก็ยายหอมเพิ่นก็เห็นว่าศูนย์ เก้า ห้า สอง เจ็ด ศูนย์เนี่ยมันตัวเดียวกันกับตัวที่ว่ามันพันออกเลย เราก็เลยศูนย์ครับ และก็ตัวหนึ่งก็คือสอง เก้า เจ็ดเนี่ยมันก็เป็นตัวเดียวกันกับไอ้สอง สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด ศูนย์นี่เลย มันมีสามหางครับที่ว่าผีเขียนให้ก็คือจักผีจักคนนี่แหละคือศูนย์ เก้า ห้า สอง เจ็ด ศูนย์และสอง เก้า เจ็ด สามตัวสามหางตัวละ ห้าพัน จัดมันเลยจัดเลยล่ะนี่ตัวละ ห้าพัน มันให้เฮาซื้อตัวละร้อยเฮาสิซื้อตัวละ ห้าพัน ว่าซั่น อันนี้ความฝันนะครับนี่ความฝันชีวิตจริงยายซื้อครับบ่เด้อเสียเงินแล้ววะ ในความฝันเถียงเขาครับว่าเขาดูถูกเพิ่นเพิ่นสิให้เขาซื้อตัวละร้อย เพิ่นน่ะ จะซื้อตัวละ ห้าพัน เขาให้เพิ่นซื้อตัวละร้อย แต่ในชีวิตจริงครับ ยายสิซื้อซื้อบอตัวละ ห้าพัน บ่เด้อเสียดายเงินเพิ่นว่าเบิ่งแต่ละครับ แต่ในความฝันนี่คือบอกว่าอู้ด่าเขาด่าเขาแบบยังคักเลยว่าซั่นแต่ว่าบัดจริงๆกับบ่กล้าซื้อดอก ไผสิกล้าซื้อเนาะ นี่คือความฝันของยายหอมนะครับสามหางครับ จักคนจักผีครับมาเขียนให้แต่ว่าบังเอิญว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันกับที่ว่ายายหอมซื้อมาทุกงวดมันยังไม่ออก ยายหอมบอกเลยครับในความฝันคือกูจะซื้อตัวละ ห้าพัน เลยมันดูถูกกูแห้งเลย ผมถามว่าไอ้คนที่ว่าเขียนให้คือเป็นเด็กน้อยเป็นผู้เฒ่าหรือว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน กะอายุ น่าจะเป็นน้องยายอยู่ว่าซั่นเพราะว่ายายหอมก็คือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด เจ็ดสองนะครับตอนนี้ นี่คืออายุยายหอม แต่ว่าในคนในคนในความฝันคือนะ ถ้าอย่างไรมันก็น่าจะน้องยายอยู่ประมาณสิบปีแหละแต่มันดูถูกกูแห้งเลย เขาบ่ได้ดูถูกเขาก็บอกว่าปกติยายหอมมันก็ซื้อตัวเลขตัวละห้าสิบตัวละร้อยละแต่ว่า ในความฝันน่ะคือ เขาบอกมาแต่ว่ายายหอมกับไปว่าเขาสินะครับ แต่ว่าว่าว่าเขาดูถูก เขาบ่ได้ดูถูกดูถูกดอกกับปกติอาจจะเคยเห็นซื้อตัวละซ้ำนี้ แต่ว่าเพิ่นน่ะอาจจะใจใหญ่ครับ ใจใหญ่โพดซื้อตัวละห้าพันว่าซั่นสามหางกับหมื่นห้าละ ถ้าสมมติว่าถ้าถูกเนาะยายหามยายหามว่าซั่นยายหอมไม่เคยถูกเลขสามตัวตรงนะครับ ถูกแค่โต๊ด มีมีก่อนหนาพูนที่ว่า แล้วเราถูกสามตัวตรง ด้นละล่ะ หลังจากนั้นครับยายหอมถูกแค่สามตัวโต๊ดหกห้าสอง มันก็อ่ามันเลขเรามันสองห้าหกมันออกหกห้าสองเลขเรามันศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็ซื้อ ศูนย์เก้าเจ็ดมันออกเก้าศูนย์เจ็ดเห็นไหมครับ แต่ยายหอมถูกเลขสามตัวนี้คือมางวดเว้นงวดงวดเว้นงวดครับ เลขของเรา งวดนี้บ่แน่ครับ อาจจะมาก็ได้ จัดหนักเลยครับเพิ่นว่าจัดหนักเลยใส่เต็มที่เลย ห้าพันเด้อว่าซั่นเอออันนี้คือความฝันยายชีวิตจริงยายบ่ซื้อดอกว่าซั่นยายเสียดายเงินว่าซั่นเออสรุปว่า ยายนี่คือจัดหนักเนาะครับในความฝัน แต่ในชีวิตจริงนะโอ้ในชีวิตในชีวิตจริงค่อยว่ากันว่าซั่นเอออย่างไรก็ฮอดบ่รอดตัวละห้าร้อย เพิ่นว่าคือเราบ่เคยถือเลขสามตัวตรงๆเนาะ ช่วงสักพักนี่เราคือแค่โต๊ดครับ อาจจะเป็นโต๊ดเป็นตรงกับขอให้ถูกนะครับเนาะ บ่แน่ครับอาจจะมาในนี้ก็ได้ศูนย์เก้าห้า สองเจ็ดศูนย์แล้วก็สองเก้าเจ็ด ซื้อเลขตัวใดกับขอให้ถูกครับขอให้หมานทุกสิ่งทุกอย่างผมก็นำเสนอให้ทุกคนดูไว้เพื่อเปรียบเทียบออกเป็นทางครับผมพอทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ไม่รู้ครับคาดเดาไม่ได้ว่าตัวเลขมันออกตัวไหนนะครับเนาะ คนบอกอยู่นี่คนออกคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ตรงนี้นั่งเหงื่อแตกอยู่ครับแต่คนบอกแต่เลขของยายหอมครับส่วนใหญ่จะเข้าเลขสามตัว หลายคนเคยได้ยินชื่อหลายคนเคยเห็นครับว่าเลขยายหอมเข้าจริงๆยายหอม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับนะมันหมาน ซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ได้เงิน ก่อนใหญ่ๆนะครับเนาะ จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่พร้อมๆหน้าครับสิบหกเมษายนหกหกขอบคุณหลายสวัสดีครับ